สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความจริง ปิดไม่มิด เปิดแชทกระติกชวนแตงโมลงเรือ ปิดไม่มิด กรรชัย เปิดแชทความจริง กระติกทักหาแตงโมขึ้นเรือ จากกรณีแตงโมนิดา ดารานักแสดงสาวชื่อดัง ตกจากเรือ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม นนทบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาว กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้ว ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ ล่าสุด ปอจ๊อบกระติกแซน ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแส ซึ่งกระติกได้เปิดแชทที่ได้ทักไปชวนแตงโมนิดา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ